กว่าแล้วล่ะค่ะ เต๊ะ ศตวรรษได้ออกมาให้สัมภาษณ์ค่ะก็คนทั่วไปล่ะครับที่เจอกันบ้างไม่เจอกันบ้างแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิตความรักเพราะว่าจริงๆต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยนะคะหมายถึงหนุ่มเต๊ะเนี่ยไม่ได้เจอภรรยามาปีกว่าอาจจะด้วยมุมมองความคิดและอะไรหลายๆอย่างขอเรียกว่าช่วงนี้เป็นช่วงต่างคนต่างเว้นระยะห่างค่ะงานนี้เลิกไม่เลิกนะคะแฟนๆก็ต้องส่งกำลังใจแล้วก็รอรุ้นกับคู่นี้กันค่ะ ต้องส่งกำลังใจนะคะให้หนุ่มเต๊ะด้วยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยความรักก็มีหลายอย่างค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ต้องรอดูนะคะว่าจะเลิกหรือไม่เลิกแต่อย่าเลิกเลยเนาะหลายคนเราก็คอยเชียร์อยู่กับความรักครั้งนี้ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะข่าวต่อมาค่ะเรียกได้ว่าสาวเป้ยปานวาดคุณแม่ของน้องโปรดนะคะงานเข้าแล้วค่ะหลังจากมีหญิงสาวคนหนึ่งนะคะมาต่อว่าในอินสตาแกรมว่าเป้ยเนี่ยแหละทำตัวไม่น่ารักกับหลานเขาเอาซะเลยทำเอาเป้ยต้องออกมาโพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวค่ะ ก็มีคำต่อไปนี้นะคะเป็นสิ่งที่หญิงคนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะหญิงสาวคนนี้เนี่ยเขียนลงไปในอินสตาแกรมของสาวเป้ยค่ะก็เขียนด้วยนะคะเป็นข้อความต่อไปนี้ค่ะว่าคุณเป้ยคะดิฉันเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ติดตาม IG ของคุณเป้ยและน้องโปรดตั้งแต่น้องโปรดเกิดจนตอนนี้เนี่ยก็ยังติดตามความน่ารักของน้องโปรดแต่วันนี้เนี่ยผิดหวังในตัวคุณเป้ยที่แสดงกริยาดูถูกหลายอย่างนะคะ ทั้งหลานแล้วก็ดิฉันตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าก็ไม่คิดว่าคุณเป้ยจะเป็นคนแบบนี้อย่าแสดงความรังเกียจกันขนาดนี้เลยค่ะชาติตระกูลฐานะหลานของดิฉันไม่แพ้คุณแม้แต่น้อยไม่มีอะไรมากแค่เสียความรู้สึกที่เคยชอบคุณเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งต่อมานะคะสาวเป้ยก็ได้โพสต์ข้อความดังกล่าวพร้อมกับชี้แจงค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าถึงคุณจุดๆๆนะคะเป้ยเนี่ยไม่รู้ว่าเป้ยทำอะไรให้ตัวเป้ยเองเนี่ยไม่เคยดูถูกคนอื่นหรือมองใครแบบศีรษะจรดเท้าเลยนะแล้วก็ไม่เคยมองว่าตัวเองดีหรือเด่นหรือเลิศเลอจากไหนเท่าที่เป้ยจำได้เหตุการณ์วันนั้นเนี่ยเป้ยเนี่ยไม่รู้และไม่แน่ใจว่าใช่คุณหรือเปล่าที่เข้ามาขอถ่ายรูปเป้ยกับหลานๆของคุณในระหว่างที่เป้ยกำลังดูลูกเป้ยอยู่ซึ่งเป้ยว่าเป้ยให้ถ่ายรูปนะคะเป็นเด็ก3คนมี2คนแต่งตัวเหมือนกันเป้ยยังทักทายว่าอุ๊ยแต่งตัวเหมือนกันเลยซึ่งในช่วงระยะเวลาค่ะระยะหว่างที่ มีการถ่ายนะคะมีเด็กตรงกลางค่ะไม่มองกล้อง เป้ยเนี่ยก็ว่าคิดว่าจะทำยังไงดีให้เด็กคนนี้มองกล้องแล้วก็ช่วยพยุงเขาขึ้นมาพอถ่ายเสร็จเป้ยก็เห็นหน้าเด็กคนที่เหมือนใบหน้าน้องไปโดนอะไรมาแต่เราก็มองด้วยความเป็นห่วงแต่ก็นึกในใจว่าไม่กล้าถามเพราะกลัวจะเสียมารยาทหลังจากถ่ายรูปเสร็จเป้ยก็ยังยิ้มให้แล้วก็เดินไปดูลูกของเป้ยต่อซึ่งเป้ยก็ไม่รู้ว่าใช่คุณคนนั้นหรือเปล่าถ้าไม่ใช่จะมีอีกคนที่น้องโปรดไปแย่งเล่นเกมด้วย ซึ่งเป้ยเนี่ยก็เกรงใจที่น้องโปรดไปแย่งเล่นก็เลยบอกให้คนรถเอาเหรียญไปแลกสำหรับหยอดตู้นะคะแล้วก็ไปคืนน้องเขาเพราะว่าโปรดเนี่ยไปแย่งของเล่นก็เลยทำให้เขาไม่ได้เล่นนั่นเองเป้ยก็เลยเกิดความเกรงใจแต่เป้ยเนี่ยมีการถ่ายคลิปตอนเล่นเอาไว้ด้วยเพราะอยากจะเอาลง IG อันนี้เป้ยไม่ทราบว่ากรณีไหนเป็นของคุณแต่เป้ยยืนยันตรงนี้ค่ะว่าเป้ยเนี่ย ไม่สามารถทำให้คุณ นึกถึงความคิดของใครหรือว่าของเป้ยได้หรือแม้แต่การกระทำใดๆก็ตามแต่เป้ยไม่เคยดูถูกใครแล้วก็ไม่เคยมองใครแบบศีรษะจรดปลายเท้าโดยเฉพาะยิ่งเป็นเด็กก็ตามและเป้ยเชื่อว่าตัวเป้ยเองไม่ได้เป็นแบบที่คุณกล่าวแน่นอนและสาวเป้ยก็บอกนะคะว่ารู้สึกเสียใจมากๆที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นค่ะ เธอบอกว่าคงจะไม่ขอโทษเพราะว่าเป้ยเนี่ยไม่ได้ทำแบบที่คุณคิดและก็จะขอบคุณที่เตือนสติทำให้รู้ว่าบางทีการที่เราคิดดีอาจจะไม่ดีเสมอไปขอบคุณค่ะหลังจากนี้ค่ะสาวเป้ยนะคะก็ได้โพสต์ข้อความชี้แจงไปแล้วค่ะหญิงสาวนี้เนี่ยก็เข้ามาตอบคอมเมนต์แล้วก็บอกเข้าใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วค่ะ กลายเป็นเรื่องยาวใหญ่โตเลยนะคะคุณผู้ชมแต่สุดท้ายค่ะสาวเป้ย ปานวาดของเราก็ออกมาเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะคะสุดท้ายทั้งคู่ก็เข้าใจกันอย่างดีแล้วล่ะค่ะมาต่อกันที่สาวคนนี้ค่ะจั๊กจั่น อาคัมศิริค่ะคุณผู้ชมก็มีข่าวว่าเธอปฏิเสธนะคะว่าจะถอนตัวละครเรื่องเพลิงพระนางเพราะว่าซุปตาคนนี้ค่ะอ้ำพัชราภาบทเด่นกว่าจริงหรือเปล่าไปฟังค่ะ
ยังไม่ทันจะได้ข้อสรุปของเหล่านักแสดงเรื่องเพลิงพระนางก็มีข่าวแว่วมาว่าจั๊กจั่น อาคัมศิริแท็กทีมกับนางเอกสาวยุ้ยจิรนันท์ขอถอนตัวจากละครเรื่องดังกล่าวเนื่องจากซูเปอร์สตาร์สาวอ้ำพัชราภาได้รับบทที่เด่นกว่านั่นเองค่ะ แต่พอได้ถามสาวจั๊กจั่นเพื่อความแน่ใจเจ้าตัวก็รีบปฏิเสธทันทีว่ากระแสข่าวนี้ไม่ใช่ความจริงแน่นอนและเธอก็ยินดีมากที่จะได้ร่วมงานกับอ้ำพัชราภาโดยจั๊กจั่นบอกด้วยว่าหากผู้ใหญ่ติดต่อมาเล่นเรื่องนี้และคิวลงตัวแล้วก็ไม่มีทางถอนตัวแน่นอนค่ะ
มีติดต่อมาจริงค่ะ แล้วก็คุยกับพี่ลูกปลาพี่ลูกปลาก็บอกว่า อยากให้จันเล่น แล้วก็มันเป็นบทที่ดีมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีโอกาสได้เล่นพี่อ้ำแล้วก็พี่ยุ้ยด้วยจันก็ตอนเด็กๆก็เคยเปิดดูแต่ว่ามันนานมากแล้วจำไม่ได้ 19 ปีมาแล้วเอ้ย10 กว่าปีมาแล้วค่ะจันก็เลยรู้สึกว่าเป็นโอกาสดีที่เราจะคว้าไว้ แล้วก็หลายๆคนก็ติดใจกับบท รสสุคนธ์ในสุสานคนเป็นหลายๆคนก็เชียร์ว่าอยากเห็นจันเล่นอิจฉาอีกอะไรอย่างเงี้ยจันก็ในเมื่อมันเป็นโอกาสที่ดีเพราะว่ามันน้อยมากที่เราจะได้ร่วมงานกับพี่นักแสดงที่มีฝีมือดีใจมากเพราะว่ายิ่งพี่อ้ำเนี่ยแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นไอดอลเลยอ่ะ
เออ เออ มันก็มีข่าวมาเหมือนประมาณว่าพอเขาไปติดต่อพี่อ้ำทางเราพี่ยุ้ยก็ขอถอนตัวอะไรอย่างเงี้ย
จันว่ามันก็คงเป็นข่าวลือมากกว่ามันไม่น่าจะใช่เรื่องจริงเพราะจันก็มั่นใจว่าพี่ยุ้ยก็ไม่น่าจะถอนเหมือนกันค่ะเพราะว่ามันเป็น บทละครที่ดีมากแล้วเขาก็บอกว่า เมื่อเรื่องนี้สมัยก่อนเนี่ยดังมากจันว่าพี่อ้ำกับพี่ยุ้ยรู้อยู่แล้วเขาไม่มีอะไรไม่มีปัญหาไม่ถอนตัวค่ะถ้าช่องโอเคว่าคิวมันไม่ชนกับลิขิตลิศยาก็เต็มที่ค่ะ
นะ
ระหว่างรอข้อสรุปของละครเรื่องเพลิงพระนางว่าสาวจั๊กจั่น อาคัมศิริจะสามารถล็อกคิวให้ได้หรือไม่นั้นเธอก็มีผลงานที่กำลัง on air อยู่ขณะนี้คือละครเรื่องคาดเชือกและอีกเรื่องที่รอวันเปิดกล้องก็คือลิขิตริษยาค่ะ
จั๊กจั่นออกมา confirm นะคะสมมติว่ามีการติดต่อจริงเธอไม่ถอนตัวแน่นอนเพราะว่าบทมันดีมากจริงๆรอดูนะคะว่าได้เล่นหรือเปล่าเนอะอยากเห็นเหมือนกันค่ะเอาล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะสาวปูไปรยาออกมาปฏิเสธนะคะว่าเธอไม่ทราบว่าวันที่ 21 มีนาคมเนี่ยเป็นฤกษ์ในการแต่งงานของสาวชมพู่เธอบอกอยากรู้ไปถามเจ้าตัวเองจะดีกว่าค่ะ
ในฐานะคนใกล้ตัวปูไปรยาเลยถูกยื่นไมค์ถามถึงงานวิวาห์ว่าที่สะใภ้คนโตตระกูลรังสีสิงห์พิพัฒน์ที่แววว่าฤกษ์แต่งงานของชมพู่อารยาและน็อตวิสรุตคือวันที่ 11 มีนาคมนี้แล้วค่ะ ซึ่งนางเอกวิกหมอชิตยืนยันไม่ทราบจริงๆและอยากให้รอเจ้าของงานเปิดปากเฉลยเองจะดีกว่า พร้อมกันนี้ปูไปรยาเผยด้วยว่าเธอและแฟนหนุ่มโน้ตวิเศษยังไม่ได้เตรียมชุดสำหรับใส่ไปร่วมงานเลยค่ะ โดยเธอคงไม่ได้เป็นเพื่อนเจ้าสาวเพราะว่ามีเพื่อนๆของชมพู่อารยาทำหน้าที่นี้แล้วค่ะ
ไม่ทราบค่ะให้เขาตอบดีกว่ามันไม่ใช่งานปูนี่คะงานเขาปูเองก็ไม่ทราบค่ะต้องถามเขาเองจริงๆอะค่ะ
เรื่องชุดของเราคืบหน้าไปถึงไหนแล้วคะแบบสเก็ตหรือยัง
จริงๆยังไม่ได้สเก็ตไม่ได้ดูเลยค่ะช่วงนี้ยุ่งมากแต่ไม่น่าใช่นะคะโอ๊ยไม่รบกวนเขาแล้วค่ะเดี๋ยวหาเองได้ค่ะ
เจ้าสาวต้องเป็นเราปะคะ
ไม่ค่ะปูว่าเป็นเพื่อนๆเขาปูไปร่วมงานเฉยๆค่ะแต่ก็ตื่นเต้นนะคะ อยากให้ถึงวันนั้นเร็วๆ
ส่วนอีกประเด็นที่ถูกจับตามองหลังรับอีเวนต์เดินแบบคู่เจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณที่ก่อนหน้านี้เคยตกเป็นข่าวเกาเหลาถูกนางเอกหน้าแบ๊วแย่งงานพรีเซนเตอร์และจ้องฉกแฟนหนุ่มโน้ตวิเศษแถมหลังๆมานี้ยังหันออกกำลังกายเปลี่ยนลุคเป็น sport girl ค้าจะทับลายกันอีกด้วยซึ่งปูไปรยายืนยันว่าข่าวทั้งหมดแค่ข่าวลือที่ไม่ใช่ความจริงค่ะโดยเธออยากร่วมงานกับนางเอกรุ่นพี่มานานแล้วและครั้งนี้ทุกอย่างก็ราบรื่นดีค่ะ
สวยจริงๆเลยค่ะ ปูไปรยาเธอออกมาบอกนะคะว่าไม่ทราบจริงๆ แต่ถ้ารู้เมื่อไหร่เธอก็อาจจะคงแจ้งนะคะ หรือว่าใครอยากทราบไปถามเจ้าตัวเองน่าจะดีกว่าค่ะเอาล่ะคุณผู้ชมค่ะเราจะปิดท้ายเบรกนี้ค่ะ ตั้งแต่กลายเป็นพระเอก 300 ล้านซันนี่สุวรรณเมธานนท์นะคะต้องบอกว่า คิวเนี่ยนะคะแน่นมากซันนี่บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเพราะว่ามีผลงานนั่นเองก็เลยทำให้มีงานอีเวนต์ติดต่อเข้ามาเยอะค่ะ ส่วนทางด้านสาวแพตตี้อังคุมาลินค่ะ ก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่แต่งงานนะจ๊ะหลังจากข่าวว่าแม่ของหนุ่มแดนเนี่ยอยากจะมีหลานค่ะเรื่องราวจะเป็นอย่างไรดูข่าวนี้กับสรุปข่าวบันเทิงค่ะ
หลังจากเป็นพระเอก 300 ล้านจากเรื่อง I Fine Thank You Love You เลยทำให้ซันนี่สุวรรณเมธานนท์จะกลายเป็นพระเอกฮอตที่มีคิวงานอีเวนต์ให้เห็นอยู่บ่อยขึ้น ซึ่งหนุ่มอารมณ์ดีบอกว่าก็มีความเป็นไปได้ค่ะ แต่ส่วนใหญ่ได้เห็นหน้าเห็นตาบ่อยขึ้นก็เพราะช่วงนี้กำลังมีผลงานแสดงทั้งซีรีส์ละคร เลยต้องออกงานโปรโมทโชว์ตัวเป็นปกติ อีกทั้งพระเอกหนุ่มสนใจเรื่องของการแสดงเป็นหลักมากกว่าจะทุ่มรับงานอีเวนต์และเรื่องค่าตัวซึ่งจะมีการปรับหรือไม่ก็มีคนที่ดูแลในเรื่องนี้แทน ส่วนตัวเองทำหน้าที่แค่อ่านบทและเลือกทำในสิ่งที่ชอบเท่านั้นค่ะ
ฮอตเหรอครับผม อากาศที่นี่ก็ฮอตนะครับผม <laughs> อะไรนะครับครับ ไม่รู้เหมือนกันครับผมแค่รู้สึกว่าผมอยากแสดงแค่นั้นแหละครับผมรู้สึกอยากแสดง มีไม่แน่ใจก็มีบ้างครับมีบ้างครับแต่ส่วนมากมันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วมันก็มีบ้างเวลามีงานก็จะมีอะครับมันไม่ใช่อีเวนต์มันเป็นหลายอย่างครับมันมีโปรโมทซีรีส์ไปนู่นไปนี่ไปต่างประเทศด้วยมีอะไรอย่างเงี้ยมันหลายอย่างมันก็รวมเป็นหลายๆงานครับมันไม่ใช่มีเจาะจงเป็นยังไงครับผมแต่ส่วนมากก็เราจะสนใจเรื่องการแสดงที่สุดก็น่าจะไม่มันไม่รุมขนาดนั้นนะฮะแต่ว่ามันเวลาที่เรามีผลงานออกมามันก็เป็นแบบนี้ครับมันก็จะเป็นรูปแบบนี้ครับวันไหนเรานอนแค่ขี้มูกก็จะไม่มีครับครับ ก็จะมีบ่อยบ้างก็อย่าเกลียดกันแล้วกันนะครับ ครับผม ครับ อันนี้เป็นมันมีทีมของผมที่คุยเรื่องค่าตัวผมจะสิ่งที่ผมทำอย่างเดียวคืออ่านบทครับผมอ่านบทแล้วเลือกสิ่งที่เราชอบแล้วก็บอกว่าเราเล่นอันนี้แหละ
ไปที่การแสดงมากกว่าที่จะรับอีเวนต์ใช่ไหม
ใช่ครับผม คิดในการแสดงสุดครับ
แม้จะงานแน่นแต่ก็มีความสุขค่ะ เพราะได้ทำสิ่งที่ตัวเองรักคือการแสดง เลยทำให้เหมือนได้พักผ่อนไปในตัวแล้ว โดยผลงานแสดงตอนนี้ของซันนี่สุวรรณเมธานนท์ก็มีซีรีส์เรื่อง Stay ซากะฉันคิดถึงเธอ ส่วนละครคอมเมดี้เรื่องตากามเทพของค่าย GTH ก็ใกล้จะออกอากาศให้ชมแล้วในวันที่ 21 มีนาคมนี้ค่ะ อายุแค่ 23 ปี แต่ก็ไม่วายถูกถามถึงเรื่องแต่งงานกับแฟนหนุ่ม แดนวรเวชดานุวงศ์จนแพตตี้อังมารินสิริภัทรศักดิ์เมธา ต้องชี้แจงว่ายังไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เพราะอายุยังน้อย และไม่ซีเรียสที่แดนเคยบอกว่ายังไม่มีภาพแต่งงานในหัว ส่วนกระแสข่าวแม่ของพระเอกหนุ่มหลุดบทให้คนใกล้ตัวฟังว่าอยากอุ้มหลานแล้ว แพตตี้ยืนยันว่าไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยค่ะ
ยังค่ะยังเด็กอยู่ค่ะ23เองค่ะคือตอนที่เจอคุณแม่ก็ยังไม่เคยได้ยินเรื่องแบบนี้นะคะก็เลยยังไม่แน่ใจเลย คือพอช่วงนี้พอแบบทำงานหนักมากค่ะคือตอนนี้หนูถ่าย2เรื่องแล้วฝั่งพี่แดนเองก็ทำงานหนักมันก็เลยเหมือนแบบพอทำงานหนักทั้งคู่มันไม่มีเวลามาคิดอะไรเรื่องแบบนี้จริงๆคือไม่ได้ซีเรียสอะไรเลยอะค่ะชิลๆ
อายุเท่าไหร่จะแต่งงานอย่างเงี้ยเรามีคิดบ้างไหม
เด็กๆเคยแต่โตมาแล้วไม่ได้คิดเลยค่ะ
คุณแม่แบบจะสร้างความกดดันให้เรานะครับแพตตี้ว่าแบบเขาก็อยากมีหลานเราก็ยังเด็กอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวรอเจอคุณแม่ก่อนแล้วเนาะเดี๋ยวจะถามมาให้
แพตตี้บอกด้วยว่าทางครอบครัวของเธอไม่ได้เร่งเรื่องแต่งงาน และตัวเองก็เป็นน้องเล็กคนสุดท้องของบ้าน ก็อยากให้พี่ๆทั้ง 3 คนมีข่าวดีก่อน ส่วนช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เจอกับแดนวรเวชบ่อยนักเพราะอีกฝ่ายกำลังเต็มที่กับการซ้อมคอนเสิร์ตคิดถึง D2B เลยได้แค่คุยและส่งกำลังใจให้ผ่านทางโทรศัพท์มากกว่าค่ะ แม้เพื่อนๆหลายคนจะทยอยสละโสดไปแล้ว แต่นางร้ายหน้าสวยอย่างไอซ์อภิษฎาเครือคงคาบอกว่าสำหรับเธอนั้นไม่รีบ และตอนนี้กำลังมีความสุขดี ซึ่งเรื่องของเพื่อนชายคนสนิทไฮโซแม็กซ์ที่ดูเหมือนว่าพักหลังจะเริ่มเปิดตัวมากขึ้นแล้ว และมักจะมีรูปหวานๆโพสต์ลงในอินสตาแกรมฝ่ายชายให้เห็น ซึ่งเธอชี้แจงว่าไม่ได้ถึงขนาดนั้นเพียงแต่เป็นการให้เกียรติกับอีกฝ่ายว่ากำลังศึกษาดูใจกันอยู่ และทุกอย่างยังต้องค่อยเป็นค่อยไปค่ะ
เปิดตัวมากขึ้นก็ไม่ถึงขั้นนั้นนะคะ แต่ก็รู้สึกว่า เราก็ให้เกียรติในการที่เราก็ ดูกันอยู่อะไรเงี้ย แต่เราก็ยังไม่แน่นอนชัดเจนถึงขั้นนั้นอะไรเงี้ยเราก็ค่อยเป็นไปดีกว่า
แต่ชายก็ลงรูปพี่ไอซ์เวลาไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างงี้ด้วยนะ
คือเขาก็จะลง ทุกคนอ่ะเขาเป็นผู้ชายเขาไม่ค่อยเซลฟี่ตัวเองไงเวลาแบบเขาจะคือในกลุ่มเนี่ยเพื่อนผู้หญิงเยอะมาก แล้วเขาจากที่ถ่ายรูปไม่ค่อยเป็นเนี่ยก็จะโดนเพื่อนผู้หญิงแบบถ่ายเราดูตันอ่ะถ่ายเราดูอะไรเงี้ยตอนนี้เขาก็จะแบบให้ทุกคนวิ่งไปแล้วเขาก็จะถ่ายให้ snap เป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะลงรูปเพื่อนๆเยอะแยะอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ใช่สายนั้นนะไม่ใช่สายแบบ ปะหรือมีแฟนหรือคุยอะไรเงี้ยเราก็จะแบบคือไม่ได้ปิดนะ แต่รู้สึกว่ามีความสุขดีอยู่แล้ว แล้วเราก็รู้สึกว่า มันไม่ได้กลัวมีคนถามว่ากลัวแบบว่าเปิดแล้วจะมีคนฉกเหรอหรืออะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้กลัวเพราะว่าเรารู้สึกว่ายังไงก็ตามมันขึ้นอยู่ที่คนสองคน ถ้าเปิดตัวแล้วจะมีคนมาแย่งก็ผิดที่คนของเราอะไรเงี้ยใช่ไหมเราไม่ได้กลัวเรื่องนั้นแต่เรารู้สึกว่า เราเข้าใจว่า คนที่เขาอยู่ข้างนอกมีความสุขดีอยู่แล้วอะคือไออยู่ในวงการมาก็สักพักก็นานแล้วเหมือนกันเนอะก็ไม่เคยที่จะต้องแบบเปิดหรืออะไรอย่างเงี้ยไอรู้สึกว่ามันดีกับชีวิตคู่มากกว่าไม่ได้ตกลงเป็นแฟนก็เลยไม่ได้นับเป็นเดือนหรืออะไรเงี้ยนะแต่ถามว่าเรารู้จักกันเพราะเราก็เป็นเพื่อนเราก็ยังเป็นเพื่อนกันมาอยู่ทุกวันนี้เรายังไม่ได้ตกลงกันว่า เอ้ยเราจะเป็นแฟนหรืออะไรไงแต่เราถามว่าดูกันก็อ่ะก็ลองดูอะไรเงี้ยนะคะก็จะปีแล้วนะ
โดยไอซ์อภิษฎาบอกได้ว่ายังไม่มีแผนเรื่องการแต่งงานและฝ่ายชายก็ยังไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้ เพราะทั้งคู่ก็เพิ่งรู้จักกันได้ไม่นาน โดยพัฒนาจากการเป็นเพื่อนกันมาก่อนค่ะ
อัปเดตข่าวบันเทิงไปแล้วค่ะ ช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมคะพักกันก่อนช่วงหน้านะคะ กลับมาอัปเดตข่าวที่น่าสนใจจากทางมหาวิทยาลัยรังสิตของเรากันต่อค่ะ วันนี้จะมีข่าวอะไรมาอัปเดตพักกันสักครู่ค่ะ